วิดีโอนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการรีวิวรูบิก Yuxin Magic Box นะครับ ก็ถ้าใครนึกภาพไม่ออกครับจะเป็นประมาณนี้ คือเป็นรูบิก 3x3 นั่นแหละเพียงแต่มันเปิดฝาออกได้นะครับ จะใส่อะไรเข้าไปข้างในก็ได้นะครับ รูบิกลูกนี้มาที่ราคา 390 บาทนะครับผมที่ shop.thairubik.com นะครับ เรามาดูข้อมูลของมันกันเลยดีกว่านะครับ
Thairubik.
เมื่อแกะกล่องออกมานะครับ นอกจากตัวรูบิกแล้วก็จะมีคู่มือนะครับ เป็นภาษาจีนนะครับ แบบนี้ ต่อไปครับขนาดของมันประมาณ 6.5 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักนะครับ 116 กรัม เฉดสีนะครับ คงไม่ต้องบอกว่ามันตัดกันได้ดีหรือเปล่า เพราะเท่าที่ดูเนี่ยรูบิกทุกลูกมันตัดกันได้ดีเกือบหมดนะเพื่อนๆก็ต้องดูว่าโทนสีมันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้เป็นเขียวกับน้ำเงิน อันนี้เป็นส้มกับแดง อันนี้เป็นเหลืองกับขาวนะครับ ก็จะโทนสว่างหน่อย ต่อไป corner cutting นะครับ ก็สุดก็ได้อยู่นะ เห็นไหมครับ ได้เลยสุดเลยนะครับ ส่วน reverse เนี่ยก็จะอยู่ประมาณครึ่งของครึ่งนะครับ ครึ่งของครึ่ง ถ้าครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งไปไม่ได้แล้ว ต้องครึ่งของครึ่งนะครับ ประมาณนี้ ก่อนที่เราจะดูคุณภาพรูบิก เรามาดูคุณสมบัติสำคัญของรูบิกรุ่นนี้เลยก็คือการเปิดฝานะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเปิดฝาได้เฉพาะสีขาวนะ เฉพาะหน้าสีขาว วิธีการเปิดก็คือให้เพื่อนๆกดตรงหน้าสีขาวครับ แบบนี้ครับผมนะ แล้วก็บิดทวนเข็มนาฬิกาครับ มันก็จะเปิดออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ สามารถที่จะใส่เหรียญ5 บาท 1 บาท 10 บาทก็น่าจะได้นะ แต่ตอนนี้ผมไม่มี 10 บาทนะครับ วิธีการปิดก็คือใส่ปกติแล้วก็ไม่ต้องกดเลยนะ คือหมุนไปเลยตามเข็มนะครับ ตามเข็ม ถ้าปิดเนี่ยตาม ถ้าเปิดทวนนะครับ พอมันสุดแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆดึงขึ้น แบบนี้ครับ คือดึงชั้นนี้ขึ้นนะครับ มันก็จะเด้งกลับมานะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆบิดจนมั่ว จนหน้าสีขาวมันมั่วนะครับ เพื่อนๆไม่สามารถที่จะกดมันได้แล้ว ดังนั้นใครที่เล่นรูบิกไม่เป็นจะไม่สามารถเอาของข้างในนี้ได้นะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเล่นรูบิกให้ครบทั้งลูกนะ ให้สีขาวเต็มก็เปิดได้แล้วอ่ะจะทำให้ดู เนี่ยเต็มแล้วนะครับ กดลงได้เลย แล้วก็บิดทวนเข็ม เอาเงินออกมาได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ สามารถที่จะเอาไปเซอร์ไพรส์คนหรือว่าเอาไปแกล้งคนได้นะครับ วิธีการปิดก็อย่างที่บอกไปก็คือ ตามเข็มนะครับ ตั้งให้มันตรงก่อนนะ ตั้งให้มันตรงแล้วก็ตามเข็มไปเลย ตามเข็มปุ๊บพอสุดแล้วก็ดึงแค่นี้นะครับ ส่วนคุณภาพของมันฮะเรามาให้ดูกันแล้วกันนะครับ ว่ารูบิกที่ไม่ได้ใช้แข่งเนี่ยคุณภาพจะดีแค่ไหนนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ อย่างที่รู้กันว่า corner cutting ก็ค่อนข้างดีนะครับ การบิดปกติก็ ลื่นดีครับไม่มีปัญหาแต่คงเอาไปแข่งไม่ได้เพราะว่ามันใหญ่อะผมไม่แน่ใจว่ามันผิดกติกาหรือเปล่าแต่ว่าคงไม่ถนัดมือเท่าลูกปกติอะผมว่านะครับประมาณนี้นะครับใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับสามารถไปสั่งซื้อได้ที่ shop.thairubik.com นะครับราคา390 บาทนะครับหรือสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่แอป Shopee ครับผมร้าน Thairubik นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ